สุรอัตเกอบุญสุรอัตเกอบุญเป็นบทบัญญัติมาดานิยะมี18อายะความหมายโดยสรุปของสุรอัตเกอบุญสุรอัตเกอบุญเป็นสุรมาดานิยะที่ให้ความสนใจในเรื่องที่เกี่ยวกับการตราบทบัญญัติต่างๆแต่ในสุร้นี้มีบรรยากาศในเรื่องที่เกี่ยวกับหลักการศรัทธาอิสลามด้วยสุร้อี้กล่าวถึงการถวายพระเกียรติแด่อัลลอฮ์ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ และร่องรอยแห่งเดชานุภาพของพระองค์และได้กล่าวถึงเรื่องมนุษย์ที่ศรัทธาต่อพระเจ้าของเขาและมนุษย์ที่ปฏิเสธศรัทธาและไม่ยอมรับบุญคุณต่างๆของอัลลอฮ์สูร้อนได้ยกอุทาหรณ์ถึงเหตุการณ์ในศตวรรษก่อนๆและประชาชาติต่างๆในอดีตซึ่งปฏิเสธบรรดารอซูลของอัลลอฮ์และสิ่งที่พวกเขาได้รับจากการลงโทษและความหายนะอันเนื่องมาจากการปฏิเสธศรัทธาการดื้อรัน้นและการหลงทางของพวกเขาสูรอได้สาบานว่า การฟื้นคืนชีพนั้นเป็นความจริงและจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนถึงแม้พวกมุชอุริกีนจะยอมรับหรือปฏิเสธก็ตามและได้ใช้ให้จงรักภักดีต่ออัลลอฮ์และรซูลของพระองค์กับได้เตือนถึงภัยที่จะเกิดขึ้นจากการผินหลังให้กับการเรียกร้องเชิญชวนของอัลลอฮ์นอกจากนี้ซูรอได้กล่าวเตือนถึงการเป็นศัตรูของภริยาบางคนและลูกๆบางคนเพราะพวกเขาเหล่านั้นบางครั้งได้ห้ามเขาไม่ให้ต่อสู้ดิ้นรนและอพยพในหนทางของอัลลอฮ สูรอดได้จบลงด้วยการใช้ให้บริจาคในหนทางของอัลลอ์เพื่อเชิดชูศาสนาของพระองค์ให้สูงส่งและเตือนให้ระวังถึงการตรณีและการหวงแหนเพราะส่วนหนึ่งจากคุณลักษณะของมุมินผู้ศรัทธาก็คือการบริจาคในหนทางของอัลลอ์โดยมุ่งหวังความโปรดปรานของพระองค์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ดิ้นรนในหนทางของอัลลอฮ์ด้วยพระนามของอัลลอฮ ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและสิ่งที่อยู่ในแผ่นดินต่างแท้ซ้องสะดุดีแด่อลลอฮ์อำนาจเด็ดขาดเป็นของพระองค์มวลการสรรเสริญเป็นของพระองค์ และพระองค์เป็นผู้ทรงอนุภาพเหนือทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์คือผู้ทรงสร้างพวกเจ้าดังนั้นในหมู่พวกเจ้ามีผู้ปฏิเสธศรัทธาและในหมู่พวกเจ้ามีผู้ศรัทธาและอัลลอฮ์ทรงรู้เห็นในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำ พระองค์ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินด้วยความจริงและทรงทำให้พวกเจ้าเป็นรูปร่างและทรงทำให้รูปร่างของพวกเจ้าสวยงามยิ่งและอย่างพระองค์เท่านั้นคือทางกลับ ยพระองค์ทรงรอบรู้สิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินและทรงรอบรู้สิ่งที่พวกเจ้าปกปิดและสิ่งที่พวกเจ้าเปิดเผยและอัลลอฮ์ทรงรอบรู้สิ่งที่อยู่ในซวงอก هم هم ข่าวกราวของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาในอดีตมิได้มีมาอย่างพวกเจ้าดอกหรือพวกเขาได้ลิ้มรสการลงโทษแห่งกิจกรรมของพวกเขาในโลกดุนยาและการลงโทษอันเจ็บปวดจะได้แก่พวกเขาในโลกอาคิรอ ذارِكَ كَانَتْ بِأَنَّهُ تَأْتِيهِمْ ُسُنُهُمْ يَهْدُونَنَا بِالْبَيْنَاتِ فَقَالُوا فَقَالُوا นั่นเป็นเพราะว่าบรรดารสูลของพวกเขาได้มาอย่างพวกเขาพร้อมด้วยหลักฐานอันชัดแจ้งแต่พวกเขาได้กล่าวว่า สามัญชนเช่นนี้เนหรือจะชี้แนะทางให้แก่เราพวกเขาได้ปฏิเสธศรัทธาและผิดหลังให้แต่อัลลอฮ์ทรงพอเพียงจากการศรัทธาของพวกเขาเพราะอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงมั่งมีอย่างเหลือหลายเป็นผู้ทรงได้รับการสรรเสริญ วบรรดาผู้ปฏิเสธศัทธากล่าวอ้างว่าพวกเขาจะไม่ถูกให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดหาเป็นเช่นนั้นไม่ขอสาบานต่อพระเจ้าของข้าพระองค์พวกท่านจะถูกให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกอย่างแน่นอนและพวกท่านจะได้รับการแจ้งตามที่พวกท่านได้ประกอบกรรมไว้และนั่นเป็นการง่ายดายสำหรับอัลลอฮ์ ดังนั้นจงศรัทธาต่ออ l l และรอศูลของพระองค์และแสงสว่างอันกุรอานซึ่งเราได้ประทานลงมาและอลลล a ์นั้นทรงรู้ดียิ่งในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำ ي ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات, ويدخله جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا ذلك الفوز العظيم วันที่พระองค์จะทรงรวบรวมพวกเจ้าเพื่อวันแห่งการชุมนุมนั่นคือวันแห่งชัยชนะสำหรับมุมินและขัดทุนสำหรับกาฟิรส่วนผู้ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และกระทำความดีพระองค์จะทรงลบล้างความชั่วทั้งหลายของเขาให้ออกไปจากเขาและจะทรงให้เขาเข้าสวรรค์หลากหลายณเบื้องล่างของสวนสวรรค์น,นั้นมีลำน้ำหลายสายไหลผ่านพวกเขาเป็นผู้พำนักอยู่ในนั้นตลอดกาลนั่นคือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ب ب ي ي ส่วนบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาและปฏิเสธต่อสัญญาณต่างๆของเราชนเหล่านั้นคือชาวนารกพวกเขาเป็นผู้พำนักอยู่ในนั้นและมันเป็นทางกลับที่ชั่วช้ายิ่ง ไม่มีทุกขภัยอันใดเกิดขึ้นเว้นแต่ด้วยอนุมัติของอัลลอฮ์และผู้ใดศรัทธาต่ออัลลอฮ์พระองค์จะทรงเปิดหัวใจของเขาสู่แนวทางที่ถูกต้องและอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงรอบรู้ทุกสิ่งอย่าง และจงเชื่อฟังปฏิบัติตามอัลลอฮ์และจงเชื่อฟังปฏิบัติตามอัลรอซูลหากพวกเจ้าผินหลังกลับไม่เชื่อฟังดังนั้นหน้าที่ของรอซูลของเราก็คือการเผยแผ่อันชัดแจ้งอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลัฮุ َعَلَى اللَّهِ فَلْ يَتَوَكَّنِ الْمُؤْمِنُونَ a ล l a h ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่เที่ยงท้านอกจากพระองค์ดังนั้นบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงมอบหมายความไว้วางใจต่ออลลล a ์เถิดยาอัยย์ฮัลลาีนอามนอินนะมินอัซวาจิกุมวะเอลาดิคุมอัตุวัลลักุมฟะห์ดรูหุม َإِن تَعْفُوَ وَتَصْفَحُوَ وَتَغْفِرُوُ فَإِنَّ اللَّهَ رَّحِيمٌ غَفُورٌ โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยแท้จริงในหมู่คู่ครองของพวกเจ้าและลูกหลานของพวกเจ้านั้นมีบางคนเป็นศัตรูแก่พวกเจ้าฉะนั้นจงระวังต่อพวกเขาแต่ถ้าพวกเจ้าอาภายัยและยกโทษแก่พวกเขาแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอาภายัย ผู้รงเเมมมตตาสาสอออวลลุดคแท้จริงทรัพย์สมบัติของพวกเจ้าและลูกหลานของพวกเจ้านั้นเป็นเครื่องทดสอบและอัลลอฮ์นั้นณที่พระองค์มีรางวัลอันยิ่งใหญ่ َّ ق و وا وأ ُ وا وأ ق و الله ไมَ่ดังนั้นจงยวเารงอัลลอฮ์เถิดเท่าที่พวกเจ้ามีความสามารถและจงเชื่อฟังและปฏิบัติตามและบริจาคเถิดเพราะเป็นการดียิ่งสำหรับตัวของพว้เจ้้ และผู้ดใดถูกปกป้องให้พ้นจากความตรณีแห่งจิตใจของเขาชนเหล่าน uh <um okay. ari> ั้นพวกเขาจะเป็นผู้ประสบความสำเร็จหากพวกเจ้าให้อัลลอฮ์ยืมอย่างดีเยี่ยมแล้วพระองค์จะทรงทวีการยืมให้แก่พวกเจ้าและจะทรงอภัยให้แก่พวกเจ้าและอัลลอฮ์นั้น เป็นผู้ทรงตอบแทนแก่ผู้กระทำความดีทรงผ่อนผันการลงโทษ ah ผู้ทรงรอบรู้สิ่งเร้นลับและสิ่งที่เปิดเผยผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาญาณ